ขี้เกียจแล้วคุณจะรวย จริงเหรอ ขี้เกียจอันแรกนะครับ คุณเคยไหมที่แบบทำงานซ้ำๆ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 แบบเดิมในทุกๆวันเลย เพราะฉะนั้นงานแบบนี้คุณควรที่จะขี้เกียจทำงานซ้ำๆและไปสร้างระบบซะให้ระบบช่วยคุณทำงานแทน ถูกต้องครับ อันที่สองขี้เกียจถัดมาคือขี้เกียจในการที่จะลงแรงเองในการที่จะทำสิ่งต่างๆทั้งวัน บางทีเรานั่งทำคลิปเองคิดหัวข้อเองในการทำคลิปในการทำการตลาด ใช้เวลาทั้งวันหรือหลายๆวันต่อเนื่องกัน อันนี้อยากให้คุณเริ่มขี้เกียจในการทำเองด้วยเช่นกัน ให้คุณมอบหมายสิ่งนี้ให้กับลูกน้องคุณให้กับเอเจนซี่ที่คุณทำงานด้วย อย่าคิดทำเอง อันที่สามให้คุณนั้นขี้เกียจในการที่จะทำงานทั้งวันหามรุ่งหามค่ำเพื่อทำงานแบบจดจ่อของคุณทั้งวันทั้งคืน อันเนี้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะครับ ให้คุณฉลาดขึ้นในการทำงาน เอางานทั้งวันใช้ความตั้งใจมาแล้วทำงานฉลาดขึ้นให้เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงให้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้สามขี้เกียจเนี้ยใครทำแล้วเจริญรุ่งเรืองแน่นอน รวยแน่นอน และถ้าคุณอยากได้เนื้อหาเต็มๆให้ดูในโปรไฟล์ข้างบน หรือดูในคำบรรยายข้างล่าง แล้วเจอกันในคลิปหน้า